กราบสวัสดีคนที่เป็น เอฟ ซี ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ผมต้องไปเรียน ไม่เป็นไรทุกคน ผมมีเรียนแต่ไม่เป็นไร ผมมาทำคลิปให้ทุกคนได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาจัด tier list ของโฆษณาในตำนานของประเทศไทยนะครับไม่ต้องทำเสียงวันนี้ด้วย โอเค เรามาทำบุรีดีกว่านะครับเสียงยังเข้มอ่ะเออ T S A B C D เอ้ยทำไมวันนี้มันแปลกๆ มันปกติเกินไป ผมจะไม่ให้ความปกติมันอยู่ในช่องนี้เหมือนเจ้าของช่องนะครับ เออทุกคนผมขอถามหน่อย ถ้าผมแบบเปิดกล้องแล้วทำในคลิปเนี่ยวาไรตี้เนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะน่าสนุกไหมครับ ผมคิดว่ามันก็น่าสนุกดีนะ tier S ผมขอเปลี่ยนเป็น เอ่อ อะไรดีอะไทยมาก ไทยมาก อะไรคือไทยมากก็ไม่รู้เหมือนกันแปลกเวโดเวโด อันนี้ก็แอปแอปซาลูซีนีมาเอฟโซลูซีนีมาเขียนถูกไม่รู้ Absolute Cinema นะครับ เป็นแบบคลิปที่ดีนะครับ เออ ใครไม่เข้าใจมีมก็นั่นแหละ C เหรอ ผมนึกถึงซีเรียลอะเออ งั้นเอาซีเรียลแล้วกันซีแลนอีก โอ้เขียนผิดจะรั่วภาษาไทยเขียนอะไรเนี่ย ดี เออเออ งั้นก็ดีไปอะ และใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ผมจนถึงหนึ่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 ง sub แล้วกัน ถ้าผมหนึ่ง sub ผมฉลองเลย ฉลองปิดหมู่บ้านฉลองเลย ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย เอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลยเนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่าอะ
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเลย
อะไรนะ
หูตึงหรือเปล่า
อ้าวเปล่า
ชุ่มคอซะอย่างพูดอะไรก็รื่นหูขึ้นเยอะ โฉมใหม่ฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
โอ้เทียงเหรอโอ้ my god นะครับ คือส่วนตัวผมไม่ได้อยากจะล้อโฆษณานะ แต่ว่าผมทำเสียงแบบนี้ผมก็ดูจะหล่อเหมือนกันนะคนว่าไงลองคอมเมนต์ดูนะ ผมไม่รู้สิ แต่ว่า tier นี้ผมให้โอ้โหเต็มเย็นซ่าเต็มสิบเลย เอิมผมว่ามันก็แปลกแต่ว่าก็ซีเรียลดีนะครับ เอาซีเรียลไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ว่ามาอยู่ตรงนี้น่าจะดี ต่อไป
ไปทำงานนะครับพ่อ
อ่ะ นี่ คนแรงๆ ต้องฮอลสีดำเย็น แรงมากๆ
เอ่อในลักษณะของคลิปนี้เราก็จะเห็นคนเต้น B-boy อย่างนี้นะครับ เป็นกิจลักษณ์ลักษณะของ <laughs> ไอ tier list อันนี้นะครับ ผมว่าก็ swag แก๊กดี ซึ่งแปลกดี ถ้าใครอยากให้ผมทำแบบนี้ก็ขอคลิปนี้สักประมาณแสนแสนไลค์แสนไลค์แล้วผมทำเลยแสนไลค์ขอให้ไม่ถึงอ่ะไม่ไม่มีวันถึงหรอกผมผมว่าเชื่อเลย เอาเอาดีไปเออผมชอบท่าเต้นนี้ท่าเต้นมันดูแบบอินอินโดดีอินโดดีดีอ่ะแปลกแปลกในแง่ดีเดี๋ยวโดนนะว่าแง่ดีแง่ดีโอเค ผมต้องรีบทำคลิปนี้ก่อนจะเสร็จนะครับไม่งั้นผมจะตื่นไม่ทันนะครับสำหรับคาบแรกในวันพรุ่งนี้
อีกยกเดียวนะน็อกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่ มันบาป ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
จะไม่รู้เหรอ
ชีวิตมันคืออะไร ยังไงผมก็ไม่
ฮอลเมนทอลิตัสเย็นสู้สู้
ชีวิตมันคืออะไร โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อฮอนคูกินที่เซเว่นนะครับ ใครอยากให้ผมสปอนเซอร์ฮอนคูก็ทักฮอนคูแล้วให้เขามาทักที่เพจผมนะครับ โอเค ไม่ใช่แล้ว นักมวยที่กำลังหมดไฟในการต่อสู้ ได้กินฮอนคูเข้าไปก็ซ่าจนถึงทรวงอก แต่ว่าอันนี้ผมให้ดีไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า อืม มันมีไฟดีนะ ผมว่าผมชอบอะไรที่มันแนวให้แรงบันดาลใจ
โต๊ะเธอไม่มีหรือไง แล้วไม่ยืนลอยหน้าแบบเนี้ย ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างของใครบางคน นี่เธอว่าฉันเหรอฉันจะบอกว่าให้ไล่เธอออกแล้วสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิดไอกล้วยงาไอทองหยอดเครื่องเครงดามาเสาไฟตาปูน
สนอ ฮอลซูเตอร์
โอเคครับละครหลังข่าวนะครับ ซึ่งผมเคยดูตอนที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งไม่ได้เข้าเพราะว่าละครหลังข่าวอะไรพวกนี้นะครับ ผมเข้าเพราะว่าเออทำ YouTube เอ้ยผมไม่ได้ทำ YouTube จนหลอนนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลบ้าด้วย เออผมยังไม่ได้คิดเลยว่าสองแสน sub ทำอะไรดี ทุกคนคิดว่าผมควรทำไปดีสองแสน sub เนี่ย มามาเม้นหน่อยเม้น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 ไอ้เจ้านี่นะครับละครหลังข่าวผมคิดว่าก็กวนประสาทดี แล้วก็มีความเป็นตัวแม่ตัวมัมดีนะครับ เออในนี้ในนี้มีตัวตัวมัมปะวะ อ๋อจัด tier list ผิดโอ้ฉัน อ๋อ อันนี้ต้องไปอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้คือละครหลังข่าว ละครหลังข่าวไปอยู่ที่ อะไรเนี่ย Absolute Cinema ไอ้มันก็ไม่ขนาดนั้นว่า Absolute Cinema โอเคไทยมาก โอเค นี่ นี่ไง เจอละไอ้ที่มันบอกกับ tier list ของจริงนะครับใส่มาก เดี๋ยวจะใส่คาเมมากลงไปช่วงนี้เขมรก็ต่อยกับไทยอยู่นะ ผมเห็นคู่ผมบ่นอยู่ เขาแบบมีการอะไรอย่างนี้ นายกผมขอไม่ยุ่งเรื่องนั้นแล้วกันนะ
นะโอเคนะโอเค นะ โอเค
ไม่โอเคอะ
อ้าวมันไม่โอเคอะไรเลยอะ
ลองฮอลสคูลดูดิ
โอเค
โอเคเลยหรอกอม
โอเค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 เป็นไง
โอเค งง พอแล้ว
ผมว่ามันก็แบบแนวๆพี่แตงฟอร์ชิงอะอยู่ๆก็ยัดโฆษณาก็จะยัดยัดยัดแบบ jump scare จนให้หัวใจวายเล่นไปชั่วขณะสัก ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ฟื้นมาอีกทีเพื่อซื้อของของเขานะครับ โอ้โห นี่มันเป็นการตลาดแบบใด เป็นการตลาดที่คุณจะต้องเห็นผมทำแน่ๆในอนาคต ผมผมอาจจะไม่ทำจะไปรู้งั้นผมก็ให้ดีไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเอ่อ jump scare ดีเหมือน Five Nights at Freddy's ตอนตีสาม
อารมณ์ร้อนแบบนี้ ไม่รู้อมอะไรเข้าไป อ๋อ ขิง ลองฮอนขิงสไปดู
ตกลงข้าวมันไก่ไม่เอาหนังใช่ไหมครับ เออ
ใหม่
โอ้โหเซนเซอร์จัดเลยไอ้เหี้ย เออโอเคโอเคเซนเซอร์ให้หน่อยนะเขาจะต่อไอ้นี่นะครับทุกคนผมให้เอ่อ absolute cinema <laughs> ผมไม่อยากให้เลยว่ามันมันหยาบคายเกินนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมอะไม่ใช่กูอะเอออ่ะงั้นให้ absolute cinema เพราะผมพูดคำหยาบไปเมื่อกี้โอเคป่ะจบ
เอา จะเต้นกินลงกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังฮะ
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะ ต้องให้ด่าต้องให้ว่า ไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามความสดชื่นของ
โอเคทุกคนนี่คือคงจะเป็นสภาพผมถ้าผมมีเมียมีลูกนะครับเออผมหมายถึงคนที่ส่งฮอนคูนะนี่ผมพยายามรีบจัด tier list สุดๆแบบ speed แบบปาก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 ไวมากปากไวปากปากติดลิ้นไฟโอเคซึ่งฮอนคูเนี่ยผม อันนี้แหละคือโฆษณาไอสุด iconic ซึ่งมันชื่อดังมากในประเทศไทยผมให้เจ้านี่แล้วก็เจ้านี่ผมอยากให้ Absolute Cinema เพราะว่ามันเป็นระดับที่ผมนั้นคิดว่าหล่อเท่ที่สุดแล้วแล้วสีแรกนี่มันคืออะไรวะเนี่ยโอเคป่ะต่อไป
Hey, hello.
มันต้องการโล่
What are you doing? It looks so much fun.
มันจะฟันน่ะ
Hey, take it easy. Come on.
เฮ้ย มันจะย่ำยีแม่สีและนางขบอนเมียพี่อะ เสียเลือดทนได้ เสียเมียเขาจะทนได้
ถ้าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ
ต้องไทยอิงอิง โปรแกรมฝึกภาษารูปแบบ
ตอนที่ผมดูคลิปนี้อยู่นะ ผมบอกเลยว่าผม I speak English นะ I I native speaker นะครับทุกคนผมเป็น native speaker จัดตัวนี้ให้อยู่ในระดับที่ I พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ดีกว่า เอ่อไทยมากแล้วกัน โอเค ซึ่งผมก็จะพูดสำเนียงอย่างนี้ยันจบคลิปเลยนะ ใครรำคาญก็กด dislike ได้เลย
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อยเป็นคำสุดท้าย
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย
ต่อไปนะครับ Bok Choy Bok Choy อืมเออผมค่อนข้างชอบนะ เมื่อถ้าเป็น สาม ปีก่อนแต่ตอนนี้ผมก็มันเป็นตำนานไปแล้ว Absolute Cinema เดี๋ยวพี่ไม่ไม่พูดความเห็นอะไรเลยเหรอ เออเอาจริงมันก็ดีแหละ แต่ว่าไอ้ลุงเนี่ยทำไมอยากกิน bok choy ขนาดนั้น ซึ่งซึ่งการกินผักไม่ตรงฤดูเนี่ยมันมีอาจจะมีสารพิษนะครับ คืออันนี้เป็นความรู้เลยนะ อร่อยอร่อยมันก็มีเยอะแยะนะครับ ซึ่งแนะนำให้กินตามตรงฤดูกาลดีกว่า เพราะจะได้ดีต่อสุขภาพคนดู แล้วก็มากด subscribe ให้ผมด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อโรเบิร์ต แต่คนส่วนใหญ่เรียกผมกันว่าเฉย
ถ้าผมเจอจ่าเฉยผมก็คงขับชนเอ้ยไม่ใช่กาจ่าเฉยนั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่สุด iconic ของประเทศไทยนะครับเป็นเอ่อจ่าที่ดีสำหรับเรานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็สามารถขู่คนได้ในระยะ ห้าสิบ เมตรทำให้คนนั้นทำตามกฎหมายโดยไม่ได้นัดหมายนั่นเอง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครก็ยังเอ้ย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็แชร์ไปให้เพื่อนที่กดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ see ya นะครับทุกคนรักนะทุกคนจุ๊บๆ see ya.